ไซน์30กำลัง2แบบนี้ ถ้าผมเจอคิดอย่างนี้ไหมครับพี่ ก็เราเรียนมาไซน์30 1ส่วน2แล้วค่อยเอากำลัง2ไปเด้าที่หลัง ก็นี่ไงครับพี่ไม่เห็นยากที่อะไรเลยครับ1ส่วน2กำลัง2ก็เศษ1ส่วน4ครับ ถูกครับต้องครับแต่ไอ้ควาย คือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าการที่กำลังสองไอสัตว์อยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดแบบเนี้ยนี่คือวิธีการคิดที่ควยถอกครับ เราบอกเลยว่ามันไม่ถูกต้อง หลักควยจริงๆที่ถูกต้องเลยนะครับน้องก็คือเหี้ยมึงต้องเข้าใจก่อนว่าการที่กำลังสองอยู่อย่างนี้ คือกำลังสองใส่มุม3กับ10กำลังสองคือเหี้ยอะไรครับพี่ ก็ผมจำได้ว่าไอ้ควาย30กำลังสองก็900ทีนี้มุมมันเป็นองศาแล้วกัน900องศาเนี่ยมึงก็จะต้องมาคำนวณลงลึกเลยว่ามันทะลุ360ไปเท่าไหร่ โดยปกติเนี่ย360เนี่ยทะลุเกินขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคือ720คำถามต่อไปเลยก็คือ900กับ720ห่างกันเท่าไหร่ก็ไอ้ควายกูว่ามันก็คงจะห่างกันสัก180ทีนี้พูดเร็วๆไม่ค่อยเห็นภาพกูเขียนอย่างนี้แล้วกัน มึงว่า720กับ180บวกกันได้900ไหมถ้ามึงตอบว่าใช่ก็ไอ้ควายนั่นแหละครับถูกต้อง720อันนี้จะเสมือนเป็นเลข0และไซน์ก็จะเหลือเพียงไซน์180คำถามต่อไปไซน์180เป็นยังไง อันนี้ก็ระดับม.ปลายนิดนึง ถ้ามึงจำ unit circle หรือวงกลมหนึ่งหน่วยได้ไซน์180ไอ้ควายตัวนี้ตอบ0ครับ และนี่คือคำตอบที่ถูกต้อง